แล้ววันนี้นะครับ วันที่มวลมหาประชากรแห่งเคป๊อปทั้งโลกรอคอย วันที่ เอส เอ็ม ได้ประกาศวงน้องใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะนี่คือ aespa ลืมเปิดไฟ backlight นะ แป๊บหนึ่ง กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมโดนใน channel นะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้จากการแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือมันเป็นคลิปที่เรารอคอยมานานมากๆจริงๆก็ไม่นานขนาดนั้นหรอกประมาณสองอาทิตย์วงน้องใหม่จาก เอส เอ็ม Entertainment นะครับผมวง aespa นะก่อนหน้านี้โปรโมทมาระยะหนึ่งแล้วด้วยสมาชิกสี่คนเหมือนเคยอ่านผ่านๆเจอว่าจะมีเรื่อง เอ ไอ เข้ามาแบบเป็นแปดคนอะไรหรือเปล่าอันนี้ขอยังไม่พูดขอทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วกันนะแต่สำหรับสี่คนนะครับวันนี้มาแล้วนะแล้วเนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับวงนี้ในช่องผมนะบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักแต่บังเอิญพลาดกดเข้ามาดูหรือโดนอัลกอริทึมหรืออะไรก็ตามช่างมันเถอะเยอะยาวนิดนึงแต่ไปทำความรู้จักกันทีละคนแล้วกันคนแรกนะครับผมคาริน่านะหรือว่ายูจิบินนะคนนี้อายุยี่สิบซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเห็นแบบออกไปงานอะไรสักอย่างของฮุนไดแล้วไปกับไคเอ็กโซอันนั้นก็แบบดูดีคนที่สองนะครับจีเซลหรือว่ายูชินากะเอริซึ่งก็น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นไม่น่าจะเป็นประเทศอื่นหรอกอายุยี่สิบพอๆกันนะครับผมคนนี้เนี่ยบอกเลยตอนเราเห็นรูปเนี่ยใกล้แล้วไม่น่ารอดคนต่อไปคนนี้โคตรมาแรงแบบจริงๆจริงๆคือวินเทอร์นะครับหรือว่าคิมมินจองคือเราเห็นคนแชร์เยอะมากแบบตามเพจตามนู่นตามนี่อะไรอย่างงี้แม้กระทั่งเพื่อนเราที่ไม่ได้ตามเกาหลีบางคนก็แชร์เว้ยแบบมึงรู้จักได้ไงวะกูยังไม่รู้เลยว่าเขามีวงใหม่คนสุดท้ายหนิงหนิงนะครับผมคนนี้คือแบบ คือตอนปล่อยรูปแรกสุดออกมาเนี่ยยังแบบไม่อะไรมากนะภูมิต้านทานยังแข็งแกร่งอยู่แต่ว่าพอไปถึงรูปเซตอีกรูปหนึ่งต่อไปนี่คือแบบว่าโอเคก็ได้นะดูก็ดู aespa นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมคือช่วงก่อนหน้าเนี่ยผมพยายามจะแบบลดเลเวลในการโวยวายเพื่อแบบไม่ให้เสียงดังเกินไปบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ปะพยายามเก็บอาการแล้วก็แบบปล่อยไหลให้มัน flow ให้จบเว้ยแต่อย่างช่วงก่อนหน้าเนี่ยเราก็ทำคลิปวงที่เราก็ทำมาก่อนหน้านั้นอยู่เป็นประจำใช่ปะมันก็พอจะ control ตัวเองได้นิดนึงแต่สำหรับครั้งนี้นะครับเนื่องจากเป็นวงใหม่นะผมขอไม่รับประกันใดๆทั้งนั้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดหูผิดตาน่ารำคาญก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยเอ้แต่เดี๋ยวก่อนจะดูกันเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดนิดนึงแม่งโคตรร้อนเลยตอนเนี้ยใส่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว้าว ทำนองนี้อยู่ใน teaser อยู่แล้ว อุ้ยสวยจริง คาริน่าสวยมากอะ
I'm addicted 끊임없이 말을 걸어주는 나의 aespa 이런 교감 너의 존재 날 다른 차원으로 이끌었지.
อืม เอ็ม วีดี
내 세상 중심에 You're in the flash.
มาแล้ว มาแล้ว
내 모든 액션 Oh you know you
ข้ามไป ข้ามไปก่อน ยังไหวอยู่ แต่วินเทอร์กับจีเซลสวยก็สวย วงนี้ดี พยายามทำความเข้าใจท่อนนี้อยู่นะ อุ้ยตัดฉากดีมากอะ
I'm addicted.
อืม
선언만으론 너의 거대함을 이기지 못해.
อุ้ยจีเซลดีอะ
너의 존재
ทำไมวงนี้มันดีขนาดนี้
자라났지.
มีความเพลงมีความน่าสนใจหลายจุดมากแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นช่วงๆแล้วครับผม เดี๋ยวกลับมาวนดูอีกที วินเทอร์ก็ดี คือ ขออนุญาตจริงๆนะ เราพยายามจะไม่ pause แล้วทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆว่ะ คืออันที่เป็นซีนนี้เนี่ยพอจะยัง control ตัวเองได้อยู่ แต่อันที่เป็นซีนนี้คือแบบไม่ได้จริงๆนะ ย้อนดูอีกทีแล้วกันนะ ไหนๆก็ขนาดนี้แล้วไป พลังมักเน่นี่มันรุนแรงจริงๆ ใช่หรือเปล่าวะ ใช่ดิ น่าจะใช่นะ เราไม่น่าจำผิด เยอะขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำความเข้าใจกัน อูจีเซลดี วินเทอร์ก็ดี เราพยายามจะโฟกัสกับการฟังเพลงแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆแก เอ ไอ มา เอ ไอ มา อุ้ยแต่ลองดีว่ะ เฮ้ยแต่ท่อนเมื่อกี้ดี มีอะไรแบบน่าสนใจหลายอย่างมาก คือตัวเพลงแบบโดยรวมๆมันยังไม่ได้แบบว่า อาจจะไม่ได้มีแบบจุดไหนหวือหวาเป็นพิเศษขนาดนั้นสำหรับเรา ยกเว้นท่อนเมื่อกี้นี้ แต่มันมีมันมี detail แบบหลายอย่างอยู่เว้ย อ่าเดี๋ยวนะเราจะพูดว่าอะไรวะ คือตัวเมโลดี้มันอะอาจจะไม่ได้แบบติดหูขนาดนั้นสำหรับเราแต่ว่าไอ้ sound ข้างในอะมันติดหูเราเว้ยเออมัน มันมีการใช้ทำนองที่แบบดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันนะ แต่ตัวเมโลดี้หลักของเพลงที่เป็นลายร้องอาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้นสำหรับเรา แต่ไม่ได้แย่แต่ว่า มันแค่มีเรื่องอื่นที่น่าสนใจกว่า อืมเหมือนดูหนังเลยแบบบรรยากาศนี้ อุ้ยสวยอ่ะ เอา มาสั้นๆอย่างนี้เลยเหรอ นั่นแหละอย่างที่บอกมันประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองทวนดูกันอีกรอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะไป คือพูดจริงๆว่า เราไม่ได้เก็ตขนาดนั้นนะแต่ว่าเราจะพูดเท่าที่เราแบบพอจับทางมาได้แล้วกัน ไอ้ตันตันแต่ดาดีดาตัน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 อะไรประมาณเนี้ยปั๊ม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 ปะดาดีดาปั๊มอันเนี้ยมันคือแบบตัวทำนองหลักที่มันเดินเพลงนี้เข้าไปพูดจริงๆเราไม่ค่อยรู้สึกติดหูกับตัวเมโลดี้หรือตัวลายร้องเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกับลายร้องเยอะขนาดนั้นมันใช้โน้ตซ้ำๆไม่กี่ตัวด้วยซ้ำมั้งแต่ว่าไอ้ทำนองนี้แหละที่ฟังครั้งแรกจบมันแบบจำได้เลยปั๊ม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 ปะดาดีดาปั๊มเพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยมากเลย
Addicted 끊임없이 말을 걸어주는 나의 aespa
อันเนี้ยก็ยังอยู่
이런 교감 너의 존재 날 다른 차원으로 이끌었지.
สวยมากอะ ทำไมคาริน่าสวยขนาดนี้
세상 중심에 You're
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ซีนต่อไป
모든 액션 어린 너의 힘을 키워.
ไม่ได้ฟังเลยแต่ว่านั่นแหละมันก็ยังใช้ทำนองเดิมอยู่ใช่ไหมตัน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 แต่ดดีดาตัน
세상 날 다른 차원으로 이끌었지. 난 세상 중 심에
มีแบบ หลอกจังหวะหนึ่งนิดนึง
내 모든
แต่เราชอบเสียงเขามากเลยอะ
너의 힘을 키워.
เรากำลังจะได้เมนแล้วทุกคน
너의 작같이 보여
วินเทอร์ก็เสียงดี
너의 유혹에 삼킨 건
อันนี้แหละ เป็นจุดที่เราแบบ แอบ รู้สึกว่า ทำไมทุกครั้งที่พอต้องทำลายน้องตลอดเลยวะคือไอ้ท่อน pre-hook อะมันเป็นท่อนที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเอาทำนองนั้นออกไปเว้ยหมายถึงว่าเอาไอ้ทำนองปั๊ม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 ออกจากท่อน pre-hook อะมันน่าจะทำให้ hook แบบ impact เราได้มากกว่านี้ อันนี้ส่วนตัวเรานะคือเป็นแค่ความคิดเราเฉยๆแต่ว่าเราก็ไม่เขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งอย่างท่อนนี้ท่อนนี้แหละ ไอ้ทำนองเนี้ยแต่ดาที่ดาตันตันตินตินถึงมันจะแบบบางลงก็จริง แต่พอด้วยความที่มันเกิดตลอดเวลาจนเข้าฮุกใช่ปะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้ามันไม่มีไอ้ทำนองนั้นในท่อนของวินเทอร์เมื่อกี้เนี่ย ท่อนนี้มันน่าจะเอฟเฟกต์ได้มากกว่านี้สำหรับเราแต่มันก็เอฟเฟกต์เราอยู่มันก็ impact อยู่นะด้วย texture ด้วยสิ่งที่เขาทำอะไรแบบเนี้ย ไปไปต่อ มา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 
I'm addicted 선언만으론 너의 거대함을 이기지 못해.
แต่เสียดายจีเซลเราอยากเห็นนางแรปเพราะดูทรงน่าจะแซบอยู่
에스파는 나야 둘이 될
เว้ยแต่วินเทอร์ก็เสียงดี
Monochrome to colors 이건 ever evolution.
รู้สึกว่าจะ
위험한 장난을 쳐.
อืม เดี๋ยวรู้สึกตรงนี้มันเบลอๆ เอ้ากันตะรู้ปลดเล่นมุกเดิมไม่ได้เลยอย่างงี้อ่ะกูกินกาแฟก็ได้แม่งเลยพอมาถึงท่อนนี้นะเอาจริงสารภาพเลยว่ารอบแรกอะเรามัวแต่ดูน้องเว้ยแต่เมื่อกี้ตอนเราปิดกล้องแล้วลองฟังเองอีกรอบหนึ่งมันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเว้ยซึ่งมันก็ยังไม่เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเดี๋ยวลองฟังกันดู
Evolution. Oh, 위험한 장난을 쳐. 매혹적이지만 널 부정을 받게 모든 걸 삼.
ถ้าเกิดว่าเทียบกับท่อนก่อนหน้านี้ที่เป็นท่อน pre-hook ใช่ปะรอบก่อนหน้านี้จะเป็นน้องวินเทอร์นะครับผมอ่ะลองดู
넌 언젠가부터 생겨 너의 즉같이 보여. 더 이상 못 참겠어.
แต่ว่าท่อนเนี่ยมันจะไม่อยู่นิดนึงที่แบบว่าเป็นจุดที่ต่างกับรอบเมื่อกี้
위험한 장난을 쳐.
มันมีเสียงผู้ชายร้องอยู่ได้ยินใช่ปะ
부정을 받게.
เราเข้าใจไอเดียนะที่แบบพยายามทำให้มันต่างกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เข้าใจคือไอ้โน้ตที่มันร้องประสานนั้นน่ะเราไม่เข้าใจด้วยขั้นคู่ด้วยคอร์ดด้วยอะไรเลยคือมันไม่ได้อยู่ในคอร์ดเลยเว้ยหมายถึงว่าถ้าเอาจากชุดแรกเป็นตัวตั้งอ่ะคือถ้าใส่แล้วปุ๊บมันกลายเป็นคอร์ดใหม่ซึ่งแบบว่าเราจับไม่ได้เลยว่านี่คือโน้ตอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนในการเลือกใช้โน้ตแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเราอธิบายไม่ได้จริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าเออบางทีบางเรื่องก็ไม่ต้องเข้าใจมันขนาดนั้นหรอกนะอย่างตัวเราเองก็คือแบบถ้าเราอธิบายได้ทุกอย่างแม่งก็น่าจะเก่งพอที่เขาจะให้ไปช่วยทำงานนะนะแต่อันนี้คือเราก็นั่งทำอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งเท่าเขาลองฟังอีกรอบหนึ่ง
위험한 장난을 쳐. 매혹적이지만 널 부정을 받게 모든 걸 삼켜버릴 Black Mamba.
อันนี้เหมือนกันเราไม่เข้าใจว่าทำไม เอฟเฟกต์นี้มาใส่ตรงนี้ เราคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ ก่อนเข้าท่อนฮุกเนี่ย มันน่าจะแบบ Impact กับการเข้าฮุกต่อไปมากกว่าอันนี้คือเหมือนกับว่ามันมีสิ่งที่เราบอกอะใช่ปะเรื่องไอเสียงประสานนั้นเนี่ย เนี่ยไอเรื่องไอเสียงประสานนั้นเนี่ยคือคือมันแบบมาละ แล้วถ้าเกิดว่าตัดท่อนเนี่ยแล้วเข้าท่อนเมื่อกี้เลยอะมันจะยิ่งแบบว้าวอะไรวะแต่เนี่ยคือมันเข้าท่อนฮุกเลย แต่ดีนะท่อนนี้ดีมากจริงแบบ โอ้แล้ว ซีจงซีจีฉากเฉิกอะไรแบบมงลงมากอะ น้อง แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าอันนี้เราย้ำอีกทีเป็นความคิดเราถ้าเกิดมาตัดฮุกสองบาร์นะสามสิบบาร์เออจำไม่ไม่รู้กี่บาร์นั่นแหละถ้ามันตัดออกไปแล้วเข้าตรงนี้เลยอะเราว่ามั่งสุดกว่านี้ น่ารัก แต่ท่อนนี้ดีมาก ตามสไตล์ท่อน bridge ของ เอส เอ็ม นะครับผม มีแทรกเข้ามา มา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  มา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 มันก็คือแบบการใช้ทำนองเดิมซ้ำๆมาแหละเพียงแต่ว่ามันจัดวางได้ถูกจุดเว้ย แล้วมันลงตัว มันจะมีแบบมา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 
다시 너와 연결될 수 있다면 너를 만나고 싶어.
อืมดี คือที่เราบอกว่าเมโลดี้ลายร้องมันไม่ได้แบบขนาดนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เนื้อร้องอะไรที่มันแบบซับซ้อนเนี่ยอืมมันจะเล่นที่พวก texture ของเครื่องมากกว่าแต่ก็จะใช้คำซ้ำๆอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ของเพลงนี้เป็นสไตล์เพลงนี้ที่เขาใช้นะครับผม อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะสื่ออะไรรวมไปถึงฉากหลังจากนี้แต่ว่าเราเดาว่ามันน่าจะเป็นการไกด์อะไรสักอย่างไปตอนต่อไปของ จะ Black Mamba ละไปตอนต่อไปของ aespa นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้แต่ sound แบบนี้คือแบบเข้าหนังมากอะ Princess น่าจะนานกว่านี้นิดนึงเอามานิดเดียวแล้วแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่ก็ย้ำอีกทีว่าทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวแบบล้วนๆส่วนตัวจัดๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าทำแบบที่เราบอกแล้วมันจะดีนะอันนี้คือเราพูดว่าเออถ้าเกิดว่าทำแบบเนี้ยเราจะชอบมากกว่าเฉยๆซึ่งบางคนก็จะชอบเหมือนเราบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเหมือนเราอันนี้ก็คือแล้วแต่ละกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกคือเพลงนี้มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดที่ว่าจะไม่ get อะไรเลยนะเพราะว่ามันแค่เป็น sound บางอย่างที่แบบว่าอาจจะฮะอะไรนะต้องแบบลองฟังละเอียดละเอียดอีกทีแต่มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นถ้าเทียบกับ เอส เอ็ม หลายเพลงเราว่าหลายเพลงมันเข้าใจยากกว่านี้เพลงนี้ยังถือว่าง่ายสำหรับเราก็เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะมันก็เป็นการเดบิวต์ที่ถือว่าปังในระดับหนึ่งสำหรับเราแต่แน่นอนแหละมาสไตล์ที่แบบอะไรแปลกๆแบบเนี้ยมันต้องมีคนที่ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วอันนี้ก็อย่างที่บอกนะความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับเราเทียบกับที่ตัวเองรอดูมาเราไม่ค่อยผิดหวังเราว่ามั่งดีม มากๆจริงๆ อันนี้ก็คงพูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่าเราเมนใครนะ เดี๋ยวขอดูอีกสักพักหนึ่งแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากนี้ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆจริงๆนะครับผม ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้เนาะ รวมไปถึงเรื่องแบบความหมาย เอ็ม วี คำแปลเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยได้พูด จริงๆก็แทบจะไม่ได้พูดเลยก็คอมเมนต์กันได้เหมือนกัน ก็เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาจบนะครับ แล้วกลับมาพบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ มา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 บา